สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ดอกจานon tour ขณะนี้ผมยืนอยู่ ริมถนนรัชดาภิเษก อยู่หน้าจ๊อดแฟร์รัชดา จ๊อดแฟร์แห่งใหม่ ซึ่งเปิดให้บริการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกา เดือนที่แล้วที่ผ่านมานะครับ เราจะพาเดินชมบรรยากาศ จ๊อดแฟร์แห่งใหม่แห่งนี้ ว่าจะคึกคักแค่ไหน นี่ก็คือด้านหน้า ริมถนนรัชดา ที่ตรงนี้ ว่างมาหลายปีแล้วครับ ไม่รู้จะทำอะไรมาตั้ง 4-5 ปีได้มั้ง เนื้อที่ว่างตรงนี้ ข้างๆกับ โฮมโปรรัชดา ข้างๆกับบิ๊กซีรัชดานะครับ ข้างหน้านี้ก็คือรถ เก๋ง คลาสสิกคลาสสิกจอดโชว์ไว้ ตามสไตล์ของจ๊อดแฟร์ นี้คือเย็นวันศุกร์ เรามาเดินชม จ๊อดแฟร์ที่นี้ สาขารัชดานี้จะพื้นที่จำกัด กว่า จ๊อดแฟร์ทั้งสองสาขาที่ผ่านมานะครับ คือจ๊อดแฟร์พระราม 9แล้วก็จ๊อดแฟร์แดนเนรมิต อันนั้นพื้นที่กว้างขวาง แต่จ๊อดแฟร์รัชดาที่ใหม่นี้ พื้นที่รู้สึกว่าจะเล็กลงไปมากเลยครับ พื้นที่จำกัดนะครับ ก็ทำให้ร้านค้า ก็พลอย ทางเดินพลอยแคบไปด้วยครับ เท่าที่สังเกตด้วยสายตา ก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะ อันนี้คือคืนวันศุกร์ บรรยากาศ แถวนี้รัชดาห้วยขวางนี่คนจีนจะเยอะ แต่สถานที่เที่ยวก็เยอะขึ้นเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาล็อกใน บรรยากาศก็จะเงียบหน่อยนะครับ ดูแล้วร้านอาหาร คนนั่งก็น้อย อันนี้คือล็อกข้างในนะครับ เย็นวันศุกร์คืนวันศุกร์
กรุงเทพ
ลูกค้าก็จะไม่คึกคักเท่าไหร่ มีพนักงานเชียร์แขก ออกมาโชว์เมนูเรียกลูกค้า ร้านดังๆชีฟู้ดก็มาเปิดครับ นี่คือคืนวันศุกร์ ผมไม่ได้ลองมาคืนวันเสาร์อาทิตย์ดูว่าจะคึกคักกว่านี้ไหม ว่าสถานที่ใหม่นี้จะ work ไหม เราก็มารอดูกันต่อไปครับ ว่าจ๊อดแฟร์แห่งใหม่นี้ จะคึกคักมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า โดยพื้นที่มันน้อยนะครับ ทางเดินก็เลยพลอยแคบไปด้วย ร้านเล้งแซบก็ มีทุกสาขาเลยครับ เล้งแซบก็มาเปิดสาขาใหม่เหมือนกัน แต่คนยังเงียบๆอยู่ สำหรับที่จอดรถก็จะ น้อยไปด้วยครับ แต่ก็มีชั้นใต้ดินนะครับ ตรงใต้ดินที่เรายืนอยู่นี้ ก็คือจะเป็นลานจอดรถทั้งหมด ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็คงจะมา รถไฟฟ้า MRT แหละครับ เพราะว่าอยู่ติดกับสถานีศูนย์วัฒนธรรม เราเดิน ออกมาข้างหน้าก็คนเริ่มคึกคักขึ้นมาหน่อย ส่วนข้างในรู้สึกว่าจะเงียบเหงานะครับ ก็มีร้านเสื้อผ้ากิฟต์ช็อป ให้เลือกซื้อเลือกหา
เก่งอะไรวะ
และนี่ก็คือจ๊อดแฟร์รัชดา จ๊อดแฟร์แห่งใหม่ ใกล้ๆสถานี MRT ศูนย์วัฒนธรรม แห่งประเทศไทยครับ เรามาดูกันต่อไปว่าจะ work แค่ไหน สำหรับจ๊อดแฟร์แห่งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ